ไผ่กวนอิมเงินไม้มงคลเสริมโชคลาภให้ร่ำรวย ไผ่กวนอิมเงินต้นไม้มงคลความหมายดีนิยมปลูกประดับบ้านและจัดสวนช่วยส่งเสริมความมั่งคั่งและโชคลาภพร้อมวิธีปลูกและการดูแลต้นกวนอิมเงินด้วย กวนอิมเงินเป็นไม้มงคลตามความเชื่อโบราณที่มักจะพบเห็นอยู่บ่อยๆเพราะว่ามีความเชื่อว่าเมื่อปลูกแล้วจะนำพาให้ร่ำรวยบังเกิดโชคลาภจะทำการค้าสิ่งใดก็เจริญรุ่งเรืองทั้งนั้นเหมาะแก่การปลูกหน้าบ้านหรือว่าหน้าบริษัทจะทำให้ยิ่งก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปสำหรับคนที่อยากจะลองปลูกต้นกวนอิมเงินเป็นไม้มงคลติดบ้านเอาไว้วันนี้ช่องของเราก็ได้นำความรู้เกี่ยวกับต้นกวนอิมเงินมาฝากให้รับทราบกันครับ ลักษณะของต้นกวนอิมเงิน กวนอิมเงินหรือหวานด่างหรืออ้อลายมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่าดราคาเน่บูนี่อิงเป็นไม้ในตระกูลลาลิเซียมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศแคเมรูนกับคองโกลักษณะเป็นไม้ยืนต้นสามารถสูงได้ถึง 1-3 เมตรส่วนลำต้นกลมตรงไม่มีกิ่งก้านเจริญเติบโตด้วยการยืดของข้อใบมีกาบหุ้มลำต้นสลับกันเป็นชั้นใบเดี่ยวออกตามข้อใบ ใบมีลักษณะแคบเรียวยาวโคนใบสอบปลายใบแหลมมีความยาวประมาณ 2-3 เซนติเมตรผิวใบเขียวมีเส้นสีขาวพาดตามความยาวของใบและมีดอกสีขาวออกเป็นช่อตามซอกกาบใบ ประโยชน์ของต้นกวนอิมเงิน คนไทยโบราณเชื่อกันว่าไผ่กวนอิมเงินจัดเป็นไม้มงคลประจำบ้านช่วยส่งเสริมให้คนในบ้านมีฐานะดีเกิดความร่ำรวยช่วยกวักเงินเข้ามาหมุนเวียนในบ้านนอกจากนี้ยังถือกันว่าเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เนื่องจากในอดีตนิยมมาใช้เป็นเครื่องประกอบพิธีบูชาพระเจ้าและพิธีมงคลทางศาสนาทั้งนี้หากจะนำไผ่กวนอิมเงินมาปลูกในบ้านควรจะปลูกเอาไว้ทางทิศตะวันออกและปลูกในวันอังคาร วิธีการปลูกต้นกวนอิมเงิน การปลูกกวนอิมเงินในกระถาง เพื่อประดับภายในอาคารและภายนอกอาคารควรใช้กระถางทรงสูงขนาด 8-12 นิ้วนิยมใช้ดินร่วนหรือดินร่วนปนทรายผสมปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักผสมกับแกลบผุในอัตราส่วน 1:1:1 มันลดน้ำ 5-7 วันต่อครั้งเพราะว่าเป็นต้นไม้ที่ชอบน้ำมากและชอบความชื้นสูง สามารถวางกระถางปลูกต้นกวนอิมเงินได้ในที่ที่มีแสงแดดจัดและแสงแดดรำไรหรือจะปลูกในน้ำก็ยังได้ ปลูกกวนอิมเงินในแปลงปลูก กวนอิมเงินนั้นสามารถขยายพันธุ์ได้ทั้งการปักชำยอดและการเพาะเมล็ดโดยขุดหลุมปลูกขนาด 20 x 20 x 20 เซนติเมตรใช้ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก1ส่วนผสมกับดินร่วน2ส่วนใส่ต้นกล้าลงไปในหลุมเพื่อเป็นดินปลูก การดูแลรักษา หลังจากที่ปลูกกวนอิมเงินแล้วควรจะเปลี่ยนกระถางทุก 1-2 ปีต่อครั้ง เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการขยายตัวของรากไม่ให้แน่นจนเกินไป และเพื่อรองรับการแตกกอของทรงพุ่มที่โตขึ้น นอกจากนี้ให้หมั่นใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก 1-2 เดือนต่อครั้ง พร้อมเปลี่ยนดินปลูกใหม่ทดแทนดินเดิมที่เสื่อมสภาพไปแล้วทุกปี ต้นกวนอิมเงินนั้นเป็นต้นไม้ดูแลง่าย ไม่ค่อยมีโรคที่ต้องระวังมากนัก ยกเว้นปัญหาเรื่องของเพลี้ยแป้ง โดยจะเห็นเป็นกลุ่มสีขาวเกาะตามซอกใบหรือโคนใบ หากไม่รีบกำจัดก็จะทำให้ใบเหลืองซีดและต้นแคระแกร็น สามารถกำจัดได้โดยใช้ยาไดอาซินอนฉีดพ่นตามบริเวณที่ระบุเอาไว้ในฉลาก และหมั่นทำความสะอาดพื้นที่ปลูกเป็นประจำสม่ำเสมอ หากบ้านไหนที่มีธุรกิจหรือทำการค้าต่างๆอยู่แล้วล่ะก็ ลองหาต้นกวนอิมเงินไปปลูกที่บ้านเอาไว้ เพื่อเสริมโชคลาภดู รับรองว่ากิจการก้าวหน้าแน่นอนเลยครับ